นี่เมื่อวานนี้นี่เพลงใหม่นี่ เพลงนี้น่ะ บอกเลยว่า ผมจะทำ เอ็ม วี แบบเลิศๆ production production ยักษ์ใหญ่เลยล่ะเพราะว่าการทัศนะเป็นคนดูแลตรงนี้
งบ งบ เอ็ม วี เท่าไหร่คะ
ครึ่งล้าน
รอรักจนเกินเผื่อใจ คาดหวังกับเธอมากไป
เธอเห็นน้ำตาฉันไหมฉันแทบขาดใจตอนเธอควงเขาเห็นฉันเป็นตัวอะไร ในสายตา หรือมีค่าเวลาเธอเหงา เมื่อหลอกให้รักสุดท้ายก็เลือกเขาจะเจ็บจะช้ำต้องยอมรับเอา เพราะเราโง่เอง อา เอ็ม วี ร้องไห้แน่นอน เอ็ม วี นี้คือยังไงก็ร้องไห้เพราะว่า การมันแต่งออกมา การมันแต่งออกมาแบบเป็นเพื่อนกันเนาะเรียกมันเนาะเป็นการมันแต่งมาแบบ คือปกติแบบเพลงขั้วไข่นางก็เป็นคนแต่งนะแล้วนางแต่งเพลงไหนคือดังทุกเพลง นางร้องเพลงอะไร อ่าเพลงอันอสุรกายมันบอแต่งเพลงอสุรกายมันบอเออแล้วก็เพลงอะไรอีกวอนพ่อรวยช่วยโดนแมนบอลนี่
หรอ
อันนี้แมนบอให้คนรักคนเมตตา
แมนวะ แต่
วอนพ่อ
แกร้องเองไหม
นางร้องเองนางแต่งเองหมดเลยเออ ใช่
พ่อรวยเหรอ
หลวงพ่อรวยช่วยดลให้คนรักคนเมตตา แต่เพลงนี้นางแต่งมาแล้วก็ เอ็ม วี อ่ะ ผมไม่ได้ เขียนบทเรื่องอะไรนางรู้แล้วว่าต้องเขียนยังไงนางบอกว่าเข้าใจแล้ว ไม่ต้องบอกเดี๋ยวจะทำเสนอมาให้เลย ผมก็เลยผมก็เลยโอเคงั้น งั้นเธอทำเลยโยนให้ทำเลยทีมกล้องทีมอะไรเงี้ยเป็นถ่ายทำหมดเลยเป็นแนวเหมือนละครเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะบาสมันบอกเป็นแนวแบบ เป็นแนวคือจังละครเป็นแบบหนังเลย
ใช่
Musical เหรอ
เป็นเป็น เอ็ม วี แบบอยากทำแบบอย่างดีทำดีไปเลยแกบอกว่า
production ใหญ่ด้วย
production ใหญ่เลยเป็นแบบ
ทีมถ่าย
ทีมถ่ายอันดับหนึ่งที่แบบ
คือสมัยก่อนอัน
ก็คือหนังร้อยล้านน่ะ
ใช่อีพวกใช่มันเปิดพอร์ตอะไรอย่างนี้แบบขายงานสุดๆแต่ว่าราคาก็ประมาณครึ่งล้าน เอ็ม วี เพลงนี้นะครับพี่น้อง
แสแสดงว่าอยากเฮ็ดอีหลีอยาก
ใช่แล้วเสื้อผ้าหน้าผมอะไรนักแสดงเขาหาหมดเลยเราแค่เป็นแบบดูแลแค่ของตัวเองคนเดียวเท่านั้น อืม นั่นแหละพี่น้อง ไม่อยากให้หวานเหมือนซอ เหมือนใครอ๋อเหมือนคนนั้นเหรออย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อคนอื่นสิพี่น้องเขาบอกถึงคนอื่น
ไม่อยากให้มันเหมือนแซมมี่
ไม่ใช่แซมมี่ค่ะเมื่อกี้เนาะ ไม่หันอากาศ
โลกสวยมาก
ซอโซ่ไม่หันอากาศเนาะ เขาเขียนชัดดูแต่ฉันมาอ่านซื้อ
เออ
ทำไมต้องไปพูดถึงคนอื่น ที่ไม่ใช่เรื่องของเรา เราทำไมต้องไปพูดถึงคนอื่น
เสื้อสวยเห็นไหมล่ะ
เราอย่าไปพูดถึงไทยอื่นได้ไหมเอาไทยเรา อืม
ฉันจะเปิดร้านขายเสื้อ
เป็นยังต้องไปดึงเพราะนำผู้นี้เขามา รอ รอให้เขาเอาอันนี้แหละอาจเขาไปลง ดีดี
ฉันเกิดธุรกิจใหม่แล้ว
อันใด
เอาเสื้อมาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใส่แล้วก็
แล้วก็ขายต่อ
ถ่ายคลิปถ่ายรูปแล้วก็ไปทำทำตะกร้าทำนั่นทำนี่
อืม ทำไมผมต้องไปเหมือนคนคนนี้ผมน่ะไม่มีใครเหมือนผมหรอกว่าผมเป็นผมมีรุ่นรุ่นผมเนี่ยผลิตมาแค่รุ่นเดียวมีแค่ตัวเดียวในโลกหลุด คิว ซี ตัวอื่นเนี่ยเขาจะแบบตามระบบใช่ไหมแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือหลุด คิว ซี มีแค่ตัวเดียวในโลกคือไม่เหมือนใครเออบงเทงบาบอกข้อแตกกับมีคนเดียวไม่พูดต่อโอเคนะเนี่ยเราพูดแต่ความสร้างสรรค์ เขาบอกขายด่ามาเขาก็ขายของใดพี่น้องเห็นปะล่ะ แต่ละมือแต่ละเล่นเขาบอกขายด่ามาเขาก็ขายของใดเขาบอกได้อย่างมากมายกับชีวิต ก็ทำให้เห็นแล้วสิเห็นไหมทำให้เห็นแล้วว่า ไปขายกาแฟก็ถ่ายคนเดียวก็ได้มือละเป็นล้านสองล้านเอา เออบ่มีดราม่ามีสนุกสนานบอกตลก ตลกโปกห้างก็ขายของอะไรเป็นแสนเป็นล้านอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือความสามารถของเราเราก็ทำไปเถอะ แต่เราก็ดีใจที่เราให้ทำให้เห็นภาพว่าคือบางคนก็อาจจะมองว่าเราโอ้เราขายของดีเพราะหนึ่งสามสี่แต่จริงๆแล้วเรานั่งอยู่บ้านเราเราอยู่ในพื้นที่ช่องเราเราก็ขายได้เป็นแสนเป็นล้านเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะพี่น้อง หมายถึงหมายถึงว่าเราก็ให้ทำให้เห็นภาพว่าบางคนดราม่าเม้นแบบว่าห้องสีนาแบบ ว่าให้ผู้ยอมฟิเลียนนั้นอย่างนี้แบบต้ององค์ประกอบอย่างนั้นอย่างนี้องค์ประกอบเป็นที่ตัวเรา เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยเราเองนอกจากตัวเราเองถูกไหมณวันนี้นี่ ก็ทำให้เห็นแล้วนี่ว่าการนั่งขายของกับ อิมรึมบึ้มบั้มสินะ อันนะพี่น้อง คอยบ่ได้พูดถึงไผ่พูดมุมของเจ้าของว่าทำให้แฟนคลับแฟนคลับเขาพูดกันอะไรว่าเออเว้ยดีใจกับบอสบิ๊กงั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้สินะ ไม่บ้าล่ะ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงใครแต่ว่า ชีวิตผมน่ะมันแบบนี้ผมหมดอย่างนี้อยู่แล้วร้องอีกเนี่ยร้องเพลงอะไร เพราะรักจนเกินเผื่อใจ คาดหวังกับเธอมากไป เธอเห็นน้ำตาฉันไหมฉันแทบขาดใจตอนเธอควงเขา เห็นฉันเป็นตัวอะไร ในสายตา หรือมีค่าเวลาเธอเหงา มาหลอกให้รักสุดท้ายก็เลือกเขา จะเจ็บจะช้ำต้องยอมรับเอา เพราะเราโง่เอง เนี่ยเพลงเราก็แต่งออกมาแต่ว่า จริงๆแล้วนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ให้เขาตั้งเพลงอะไรอย่างนี้นะ การมันเห็นการมันเห็นหน้าผมมันก็จะน่าจะนึกออกว่าผมต้องแต่งเพลงไหน ผมบอกให้มันแต่งเพลงเพลงเขาเรียกเพลงผิดหวังเสียใจแต่มันเอาเพลงอะไรมาโง่เองมันเออนางแต่งมาเองเราไม่ได้บีบไปบอกนางเลยนางนางแคปลงในอันนี้อยู่นี่ นางแคปลงโพสอยู่ว่าผมสั่งว่าขอเพลงผิดหวังหน่อยแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่มีคำว่าผิดหวังมีแต่คำว่าโง่เสียใจอะไรเงี้ยร้องไห้อะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ต้องอยากลองเพลงอกหักบ้างที่ผ่านมามีแต่เพลง บุญหัวเราเท้าเนี่ยเป็นแฟนเก่ากูนั่นใครจะไปรู้ออกเพลงนี้มาดังระเบิดเถื่อเทิงสมมติอย่ามาขอลายเซ็นนะ อย่ามาขอลายเซ็น ให้โอกาสได้เดินดังบ้างให้แบบโอกาสแล้วแบบ เป็นศิลปินแบบพี่ยังฟินแลนด์ดังเพราะเพลงไม่ใช่ดังเพราะอะไรมีแต่ดราม่าอย่างขออยากดังเพราะเพลงสักครั้งในโอกาสชีวิตขอโอกาสให้ผู้ชายคนนี้ได้ เอาเชียร์เพลงข่อยพี่น้องให้อะไรก็ได้ให้ข่อยได้ดังในเสียงทางเพลงเนี่ยข่อยอยากเศร้าดังอัน อันดราม่าเอียงเลี้ยวข่อยว่าเอาเลี้ยว พอรัก จนเกินเผื่อใจ พอรักจนเกินเผื่อใจ คาดหวังกับเธอมากไป เธอเห็นน้ำตาฉันไหมฉันแทบขาดใจตอนเธอควงเขาเห็นฉันเป็นตัวอะไร ในสายตา หรือมีค่าเวลาเธอเหงา มันหลอกให้รักสุดท้ายก็เลือกเขา จะเจ็บจะช้ำต้องยอมรับเอา เพราะเราโง่เอง <laughs> เอ็ม วี นี้ผมเล่นเองจบ แต่ การเขาจะหาดารามาเล่นให้นางต้องคือเอ่อแฟนอ่าแฟนนางอ่ะบอกเป็นแฟนนางบัง เออนอกออกถือคนบังกูไปมันถือคนอยู่เนาะ เขาจะเอาดารามาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ ให้บอกว่าเขาบอกว่าเลือกได้เลยนักแสดงราคานี้คือ เอ็ม วี นี้เนี่ยมันหมดราคาราคาเขารับหลายแสนมาก ปกติเขารับประมาณหกเจ็ดแสนแปดแสนเขารับแต่วันนี้อันนี้เขาลดราคาให้ก็โอเค ดาราเลือกได้นักแสดงเลือกได้เลย เอา character แบบไหนก็ได้หมด อืม ผมก็
แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่เรื่องที่การเขาจะเขียนมา
แต่เขาพูดฟังแล้วเมื่อวานนี้
ล็อตเรื่องจังหวะ
นึกภาพออกเลย เอฟ ซี เอฟ ซี จะนำตาพังลุ่งยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซพูดแล้ว พี่น้องเจ้าสีให้แบบนางๆเลยล่ะ อืมใช่ไหมล่ะ อ่า ถูกต้องจ้าทำไมวันนี้บอสบิ๊กหน้าหวานจังขออนุญาตครับ เพราะว่าเรามีเฮเบิลรีจู
เลย
ใช่เพราะเรา เห็นเมื่อคืนนี้ไป เมื่อคืนนี้ไป บอซื้อเมื่อคืนนี้เลิกงาน ไปตาล่อนผับโหดเราเป็นเจ้าของโหดเราก็ต้องไปศึกษาดูงานอยู่แล้ว
ศึกษาดูงาน
แต่แล้วเราก็
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราไปเราก็เสียเงินนั่นแหละแต่ว่าเราได้กลับมาเราก็แบบปรุงร้านเราสู้มือนี่ห้องพี่น้องธุรกิจหลักข่อยคือเฮ็ดบาร์โฮสเปิดบาร์โฮสแล้วจะขยายสาขามากรุงเทพเร็วๆนี้แน่นอนแต่ขอศึกษาก่อนว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาเสพราคาไหนดื่มเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงถูกไหมเขาเขาเสพแบบว่าเขาซื้อราคาไหนเขาทำยังไงสินะ อืม เมื่อวานเด้าแรงมากเขาบอก คนดูหรือว่าผม อืมคนดูหรือว่าผม อยากให้มาสมุทรสาครอีกเนี่ยจ้า ม่วนเนาะเมื่อวานนี่ม่วนเนาะแต่มันเมื่อวานนี่มันเป็นอากาศมันชื้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าอากาศมันอบอ้าวแล้วมันชื้นมันไม่มันไม่มีลมมันไม่
คนหน้าเวทีก็หายใจไม่ออกนะ
ใช่มัน แดนเซอร์ผมเป็นลมหนึ่งคน น้องเวฟ น้องเวีย โทแคมิวสิก เป็นลม เป็นลมเป็นหยัง มวนคักจ้า อีหลีแต่ว่าขนาดวงไงนี่เลือดแต่ว่าสาธุด้วยเพื่อนบอกว่าปีหน้าเพื่อนจะจ้าง เพื่อน confirm แล้ว วัด โสภณาราม โสภณารามแต่เมื่อวานเนี้ย พอผมเลิกงานแล้วผมก็ไป ไปโฮดตอมว่านี่พี่น้องไปเที่ยวโฮดฮอดหกโมงเช้า เอ้ยไปเที่ยวโฮดสี่สี่มาเว้าคอยเที่ยวอะไรคอยซีวิวคอยสวยคอยไปเที่ยวอะไร คอยไปรวดละแต่ว่าไปแล้วเราต่อยอดธุรกิจเราได้นะเราไม่ใช่ไปแบบ ไร้สาระไปแล้วต้องได้อะไรกลับคืนมาทุกครั้งเอาอีหลี ถูกต้องปะล่ะเข้าไปแล้วเขาต้องได้อีหยังกลับคืนมา
ไป
อืม
ไปซุมือนี่ว่าเป็นความลับเดสวัสดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
ไปไหนก็แอบไปไม่ได้จ้าเพราะอะไรรู้ไหมเข้าร้านไหนพนักงานรู้จักเพื่อนเพื่อนหมด จะมาเลยเปียเปี้ยเขาก็เห็นแต่ก็เป้ให้ดูเลยเพราะเราเป็นอย่างนี้เราก็เป็นคนเนาะ เราก็มีรักโลภโกรธหลง
เด็ก
บางวันเราก็เดินร้องไห้ตามข้างทางก็มี มุมข่อยพี่น้องไปเห็นดอกพี่น้องข่อยเห็นขายของเป็นคนดีเป็นซีโอแล้วมึงข่อยยางไห้น้ำทางกับมีโตนรถหากน้ำขางทางกับกระเฮ็ดไปทั่วไปที่มันอันนั้นคือมุมบ่เห็น อย่าเผาถอนบ่ดีไปดิเบารู้แต่หมู่เจ้าก็ยังอัศบาเหตุกับทุกมือเนาะ บ่ล่ะ อืม เมื่อคืน enjoy แหงจ้า enjoy แห้ง มือนี่ได้ยินข่าวได้ยินข่าวอยู่ว่า มีคนแบบว่า hangover ผมก็ hangover แต่มีแม่ใหญ่อันนึงก็ hangover แม่ใหญ่พ่อใหญ่ the gang เขาพากัน hangover เมื่อคืนนี้เขาไปปาร์ตี้กันมา อืมเขาไปปาร์ตี้กันมา เขาว่าเขาจะแวะมาหาได้ล่ะแต่ว่าเขามาไปบู เขาเรียกว่าแกล้งหยังแกล้งแม่แกล้งแม่ป้าเหรอ
แก๊งล็อกเก็ต
แกล้งแม่ป้า hangover เหรอ ว่าจะแวะมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าจะมาอย่างไรบู คอยต้อนรับเบอร์ทุกคนที่พี่น้อง คอยอยากมีเพื่อน คอยอยากมีฝูงคอยมาแบบคนมากินมาเที่ยวเขาบอกในน้ำเมิดทุกคน พี่น้องอีหลี ออกเพลงกับคุณตากะแตนออกไหนออกที่ยี่สิบ ยี่สิบนี้ครับผม เพลงนี้ก็เลิศ